ครับผมสวัสดีครับวันนี้เจอกันเช่นเคยครับกับช่องหากินชามตาย Channel ครับ แอเทวดาครับปิเฟจิตครับ สักจึกครับ ทั้งผู้อีกสองสามนะครับอยู่ในป่าอีกผู้หนึ่งครับ
ในปลาก็มีเนี่ย
ครับผมครับ เจอกันครับ
น้อยคนน้ำบ่
นี่ครับเบิ่งครับเปิดแรกเข้า
โซ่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 ไปแล้ว
โมเมนต์เปิดแรกแล้วครับโมเมนต์เปิดแรกแล้วครับเปิดนี่ครับ
นอนมานอนมา
เปิดนี่ครับเปิดนี่ครับใส่นี่ครับ
เป็นไงล่ะเป็นไงนะ
ใส่นี่เป็นไหนครับ โอ้มึงแน่มึงแน่ มึงใส่ปลาเนี่ย อ่าเนี่ยครับใส่สวยครับปุ่นครับที่ใส่ผลงานเขา
งามโอ้ใส่ดี ส่วน
อ่า
ปลา ใส่ดี
โอ้
อ้วน
โอ้แทง อ่าใส่สวยครับ
ใส่
กำลังงามกำลังงาม
ด้วยแล้วเกือบซ้ำ
นี่ สวยแล้วครับ จัดไปครับเออมึงอย่าจือ อย่าจือ จำหูขี่ ไปแล้วครับไปแล้วครับสี่มือสี่ไม้สี่มือละ สี่ไม้สี่มือละผมนึงนับ
มาแล้วครับมาแล้วครับผม
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ววะสัน โอ้โหฝุ่นป่อนเสียเลย โอ้ยอยู่ไกลเลยเอาไหม
มาแล้ววะ
หอดหรือมั้ง
โอ้หอดอีหลี
บ่หอด โอ้ป่ามันอยู่ไกลวะ คนถือกระสัง เหมือนโดนบังคับมา เขาว่าบ่ให้ว่างกระสั่งมันสิรักเมื่อวะสัน
คุยว่าขึ้นคือแองเนี่ย มาไหม เอาไหมเอาพูดใหม่อีกไหม
เออ โอ้ยหลายเปิดระเด้อเขานะ นะครับทีมงานเขา
หัวมันกลับมาโอ้โห
ออกกามาครับ มุนหนุ่ยปุ้ยบันเทิงศิลป์
ไปอย่าสู่ไปความว่าตา เฮาวันดีแค่นี้
บักนี่บักนี่นาคุณคุณมาครับบักนี่ นี่นาคุณคุณเลย
ผมนี่แต่ปากพอนะมัน ก้อนหนาไอ้จะมามันได้
หมุนบ้างพี่ เออ โอ้มึงยกย่อเนี่ยอะไรของมึงวะ
โอ้ย
ขี้ตมเพียบเลย
ไปวางก่อนไปมาไหมเลยไปมาไหมเลย
อันนี้ละนี่ละ
ไอ้เป็นไร
หวานเจี๊ยบ เฮ้ยบ่มาสมัครหาเนี่ย โอ้ยบ่มาสมัคร
โอ้เกมงามแต่ยอดตัวใหญ่ได้ยอดเอาพอวัยรุ่นวัยรุ่นนี่นะ
โอ้แล้วตัวใหญ่เลยเฮ้ยเอาตาหางมัน
น้ำเลยสิโอ้วัยรุ่น
ไป นั่นนั่นปลาสลิด
น้อย
ปลาสลิด ปลาสลิดพิจิตรละมัก
บ่รอดบ่รอด
บ่รอดจัดการ
โอ้บ่รอดดีดี
หน่อยเอาตัวมาหลอด โอ้เถียงกันกากากากุ้งเอาข้างล่างข้างล่าง จะเดินพอนะครับพี่น้อง จัดครับจัด สักจึก ซิววันมึงมาปกระเดือด เอาละครับโอ้โหโอ้โหโอ้ใส่นี่ครับใส่นี่ครับสดเด็ดครับสดเด็ด สดเด็ดพี่น้องสดเด็ด โอ้ชักจึกครับ
ก็มาดิครับคอยแต้มเดียวแต่ไงกูโมอย่าออกกล้องขาด
อ่านั่นน่ะเดี๋ยว โอ้ใส่นี่ครับ ใส่ละมึงปลาเนี่ยมึงปลาก่อน
โอ้
อ๋อฝ่ามือครับฝ่ามือ
ลงมาเสียวเงาลง
เอาไปไปไปย่อลงย่อลง
โอ้เกือบไม่ได้เปลี่ยน
เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนมาซะนี่ เปลี่ยนแล้วแล้วในปลาแล้วก็เปลี่ยน เดี๋ยวตนเล่าเนี่ยเราอยากยกไงเห็นบ่นี่เศร้ามือน้ำไวๆอยู่มึงกับเลือตนเรา
ให้เราสูบยาเดี๋ยว
โอ้ นั่นน่ะเห็นมาขึ้นเซลเลย โอ้คือบ่ตึงวะ บ่ตึงมือเลยวะ โอ้
เพราะเรานั่นแหละ จะไปยกยอ
บอกแล้วมันเต็งดีมันตัวหนึ่งเต็งคืออะไร
เย็ดแล้วครับ
เออเต็มเต็มเดี๋ยวหาสักโดนี่
สัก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 
อู้เจี๊ยโอ้ย บ่ได้หามนี่นะบ่ได้หาม
จังไหนก็คอยลูกเรียนจบก่อนให้มันเอาตัวรอดมันได้ก่อน
โอ้ โอ้โอ้
บ่หนาบ่เลย
เอ อ ใส่ละมึงงาคนนะคนยกปลาได้อะ เฮ้ยใส่มึงตัวปลาเขายกได้มีตัวซ้ำฝ่ามือมึงยกยังปลาซ้ำนี่ ให้ตัวปลา โอ้ยจึงติดหัวด่างตัวปลามัน
หัวมันจะออกแล้วอ่ะ
พี่พี่ยกได้เนี่ยตัวนี้
อุ้ยเบื้องแน่เขียบเขาประเจออยู่นั่นนี่หอนลักฐาน
นี่นี่นี่ไอ้ตัวไอ้สักนี่ไอ้ตัวของพี่นี่
ไม่ลอก
ปลดปลาปลดปลา
ใครเนาะว่านี่
มึงเป็นใครอะดิสวัสดีครับพ่อมึงเป็นใครอะดิ
เออ
เฮ้ย แสดงอาการหวงอ่ะทันทีเลย
ถ้าผมกับอะไรรับมัน
กูไปกูไปได้กับแม่มึงตอนไหนมันจะมาได้โอ้
มัน เออ
โอ้ย
โอ้ยออก
โอ้ย
อุ้ยออกตัวนึงเนี่ย
โอ้ยยกคนเดียวเลยงั้นน่ะยกคนเดียวเลย
อู้ออกตัวนึงครับ
มันแอดมาก่อนแต่ผมบ่ค่อยรับ
โอ
คน้เป็นหมู่อยู่แล้ว
ย เดี๋ยวใช้มึงใส่ปลาก่อน
ผมบ่นี่
หลานเคยผมเลยนี่หลานเคยผมครับ
มัน
มันทักแชทมา
บอกว่ามันขอเป็นหมู่ก่อนตอนแรกนะ
สุดยอดครับผลครับผลงานเขา
แต่ว่า
ใส่ยังไงลูกศิษย์นะครับ
ค่อยค่อยค่อย
เอาข่อยได้อีกแล้วเนาะประเทศนี้เนาะแย่งกันอีกแล้วกลัว
ไปอย่างเดียว
เออ
ไปเร็วรถ มาเร็ว
มาดิเอามาดิ
ไหนต่อ
มามามา มาวางวาง เป็นคนวางนะถ้าไม่ได้ ถ้าได้ก็เป็นคนยก
อะไรครับวางละ ครับ ไปเอาคนจะบวกไปค่อยไป
เป็นคนบังนี่
เอาเราเบิร์ดเลยนี่มา ไปครับ
เดี๋ยวผมมีเมีย
โอ้ เรียบร้อย ว้า
เฮ้ย
โอ้ใส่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 นะครับใส่นี่
ปลาไม่เก็ตเลย
ปลาก็มีเกล็ดกับปลาดุกเท่านั้นครับ อืมใส่ปลาครับ
กูมาเจอกับเขาไป
ใส่สวยใส่สวย
ใช่นี่ใช่ดี
โอ้ เอา นึกว่าหนีเราโน่นทั้งหนีอยู่เลยไหม
ปอดโว้เหงื่อยังเสียบ ไปครับไปครับ
แม่มันต้องได้ตัวไงดิ
อืมพอดีกว่า
ไอ้บอกนี่ละโดดลง
โอ้ยมึงกระเทียบโพดพี่น้องเอ้ย ขอเสาเดา ยกยอขั้นเทพเอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงจับจับจับสอยเสือพี่เลี้ยง
บ้าบ่
ขอเสือพี่เลี้ยง
คุบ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 บ่โดดหรอกมันบ่โดดหรอกมันกล้าโดด คุบเลย
ลูกมันลูกมัน
คุบดักนะดักนะคุบดักนะ เอามาใส่มือยึดเอามาใส่มือยึด จับคอมาใส่มือยึดงอดแล้ว
บ้าบ่
โอ้
เจ้าไปยัง
เอาไปเลี้ยง เสือพี่เลี้ยง
กินก่าอยู่เลย
เสือพี่เลี้ยงครับ
ถ้าเลี้ยงตอนนี้มันก็เชื่องเลยแล้ว
โอ้โอ้ยไปซ้ำ โอ้ โอ้ยเสียดาย
กินก่ากินก่าพี่จับไม่ได้ไปแล้วเนี่ย
อืม ไปครับไป เปิดนี่ บอลนะครับ โอ้ย หางดีแทบจังสันเลยปะตองแน่นอนเลย เพราะตังตองกับสลิดไง
โดดลง
เออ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  โอ้ย คือตึกตึกวะ ต่อวะ มาครับบักทรงแดงครับผม ไกลๆเอง ทรงแดงเสียแดง
ผมมันบ่หลอมน้ำ
มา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 มันเป็นไปได้หรอกไป เสียวปลาป่ะนี่
แดงมาเลยแดงมาเลย
แดงไปทำงานแกไป
แดงมาเลย
เออเรียบร้อยครับเอ้ยเปิดนี่ครับ สักจึกเข็ดอีกแล้วครับใส่ ใส่ว่าธรรมดาก็มูบักแค่นี่
เด้อ โอ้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 ย้
โอ ย
ปลาคอยสิรุด
สุดยอดครับ
แดงมาเลยครับ
เปลี่ยนได้ป่ะท่านนี่ได้เหรอ เดี๋ยวตาเราเปลี่ยนแล้วเด้ ใส่ปลาครับ มันเฮ็ดอีกแล้วครับสองสองสองบวกแล้วครับ เออสุดยอดครับ
เอาเอาไปไปเสกกับสัง
อืมเถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
เสกกับสัง
เถียงกันแล้วเถียงกันแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปยิงข่าวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ฟ้องขึ้นบดเลย โอ้ยเกือบประทันนี่เนาะ บอกซ่ากูนี่ว่าได้กินยังไง เอ้ยซักซักมามึงก่อน มึงใส่ปลาก่อน
เรียบโต๊ะเรียบโต๊ะ
เดี๋ยวเอา
เรียบโต๊ะ
เอาปลามาเบิ่งก่อนให้เราว่างก่อนให้เราว่างก่อน นี่ครับใส่ปลาครับ โอ้ย
เอาไปแม่ไปว่า
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว ตัวน่ะ ใส่ใส่ใส่มึงคักๆโอ้ใส่งามนะครับเนี่ยอย่างอย่าง แย่งกันยกแล้วไป
ใส่ไหนใส่ไหน
เลือดแตกซะมึงอย่าจือ
แตกแล้วแตกแล้ว
ใส่สวยด้วย
อ้าวมาจะใส่บักนี่ มาไหน บ่ นัดทงมานี่บ่ โอ้ เอาบ่ ไม่ครับปังปอนพวงครับ เฮ้ยสั้นเลนมาค่านี่ถีบลงน้ำซะบ่ ปลาก็บ่คิดตอนออก ไป
โอ้เดี๋ยวนี้คนบ่ได้ปลากระจอกโพด
แท้นี่คำว่ายกบ่ได้ปลาก็คือว่าคักเนี่ย เอาเมีย เอาเมียเขาแล้วนะ โอ้ยซาเกินวะนะ
ก่อนนี้มา
เกินเกินซาเกินไป โอ้
โอ้ยปลา
นึกว่าป่าหามเอ้ยถุง
หมูสามสั้น
อืม
เฮ้ย
น้ำมันอ่ะ
เอายังอ่ะอียังอ่ะ
โอ้ย
อียังอ่ะ
ทับเราน่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเถียง
แต่เขาเฮ็ดเป็นตัวอย่างหน่อยเฮ็ดเนี่ย
มันเถียงกันแล้วครับบอกได้ตัวใหญ่ตัวน้อยว่าซั่น
เอาทำนี่น่ะ
เออ
เออ
สรุปผู้ใดได้ตัวใหญ่
ไอ้ยกแล้วไอ้นี่ตัวใหญ่ไอ้นั่นไอ้ก็ยกเท่านั้น
ผู้ใดได้ผู้ใดได้
คอย
<laughs> บางนี่แม่ไหนอ่ะ
ฮะ
บางนี่ได้ตัวไหนตัวน้อยตัวใหญ่
เอาไปในตัวซ้อนนี่เนาะสัน
บ่โอ้ย
ผมยอมไม่ไอ้เพิ่น
คลิปนี้คลิปนี้
เออเอาแล้วแต่สิบอกกัน
คลิปนี้ให้เห็น อืม
อืม
เบิ่งรถมาแรง
ไม่แพ้นะจะเป็นผู้ตักออก
อืม จะเถียงกันจะเถียงกัน
ไปแล้วคุณ
แต่บักมึงละบักนี่คือสิบ่ได้ปลาดอก อ่าครับผม ตอนนี้เขาก็สิปิดคลิปแล้วนะครับผมเพราะว่า มันสิยาวเกินครับ นี่ครับผลงานเขาครับเดี๋ยวไอ้ สักคลิปก็ขึ้นมา สรุปผลงานครับ
พระเอกในงานเมีย
ไปงานเนี่ยตัวใหญ่ก็มูเพิ่นนะ เถียงกันอยู่กับหมอนี่ ถ้าแบบเทวดาเถียงกันอยู่ เคยได้ตัวน้อยเคยได้ตัวใหญ่อยู่
เอาปลาย้องเป็นท่านเนี่ย
พริกมันพริกมันพริกมันเผ็ด
คนมีฝีมือ
อ่านี่ครับผลงานเขาครับ ระยะสั้นๆนะครับมื้อนี้ อ่าตัวนี้ผู้ใดได้วะ
ค่อยค่อยค่อย
ฮะ
ไม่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 
ค่อยค่อย
แม่นวะ
นี่ของลูกศิษย์นี่สองตัวนี่
วะ
นี่ของอาจารย์นี่จำได้
เอาตายแล้ว
ของแอด นี่
<laughs> โอ้ย
ระบุโตเลยได้ของไอแอดเนี่ย
แย่อยู่ โอเคครับ
ไหนวะ
มานี่ก็ครับมื้อนี้หากินซ้ำตาย Channel ทีมงานครับ จากจึก ผู้ใดน่ะโอ๊ตปราโมทครับ
ไม่ เด็กไม่
เด็กไหมเด็กไหมแค่เทวดาแล้วก็พิจิตรแล้วก็ ปังปอนปวงครับคุณ
โอ้ยอย่าไปทำมันเข่าซะปลาเพิ่นในพุทโธอยู่
ครับคุณ <laughs> โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมหากินซ้ำตาย Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม มาเมืองคลิปเดี๋ยวจะเป็นให้ไลค์ทาง TikTok แล้วก็ ทางเพจนะครับ เมืองคลิปเต็มทาง YouTube นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมหากินซ้ำตาย Channel ครับ